สวัสดีเจ้า วันนี้แม่โอ๋จะปาไปผ่อเก๊าหูเสือนะเจ้า หรือว่าแถวบ้านแม่โอ๋เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าหอมด่วนหลวงเนาะ แล้วก็มันมีจื้ออื่นๆแหมหลายอย่างเลยนะเจ้า เช่น หอมด่วนหูเสือนะเจ้า เนียมหูเสือ ผักหูเสือนะเจ้าเนาะ ต้นหูเสือนะเจ้า จัดเป๋นพันธุ์ไม้ล้มลุกเนาะ ก็มีอายุหลายปี๋อยู่นะเจ้า ลักษณะเนี่ยเป๋นต้นอวบน้ำเนาะ จะหักง่ายนะเจ้า สามารถขึ้นได้ในทุกสภาพดินนะเจ้า เติบโตได้ดีเนาะ แล้วก็ชอบความชื้น แล้วก็แสงแดดปานกลางนะเจ้า ออกได้ทุกๆตี้ทุกๆภาคของประเทศไทยนะเจ้า ลักษณะของใบหูเสือนะเจ้า จะออกเป๋นใบเดี่ยว ออกใบตรงกันข้ามกั๋นนะเจ้า ลักษณะใบจะเป๋นใบค่อนข้างกว้างนะเจ้า คล้ายๆกับรูปหัวใจ๋หรือว่ารูปสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็จะมีขนน้อยๆนะเจ้า ปกคลุมทั่วไปนะเจ้า ส่วนดอกของดอกหูเสือนะเจ้า ดอกจะออกเป๋นจ้อนะเจ้า จ้อตี้ยาวๆนะเจ้า ประมาณ 10 ถึง 20 เซนเลยนะเจ้า โดยจะออกต๋ามปลายกิ่งหรือว่ายอด ในช่อนึ่งเนี่ยจะมีดอกย่อยประมาณ 6 ถึง 7 ดอกนะเจ้า แล้วก็จะทยอยบานทีละน้อยทีละน้อยเนาะ พอมีดอกแล้วนะเจ้า มันก็จะมีผลตวยเนาะ ผลของมันเนี่ยจะมีผลเป๋นขนาดน้อยนะเจ้า ลักษณะของผลเป๋นรูปกลมนะเจ้า แป้น มีเป๋นสีน้ำตาลอ่อนนะเจ้า เปลือกผลแข็ง ผลจะมีขนาดกว้างแค่ 0.5 มิลเต้าอั้นนะเจ้า ต้นหูเสือกับต้นออริกาโนนะเจ้า จะมีความคล้ายคลึงกั๋นนักขนาดเลย ต่างกั๋นเพียงแค่ว่าต้นออริกาโนเนี่ยมีต้นและก็ใบตี้บ่อวบน้ำ และก็มีก้านใบสั้นกว่าต้นหูเสือนั่นเองนะเจ้า อันนี้เฮาสามารถหักแล้วก็เอาแบบนี้ไปจ้ำดิน หรือว่าเอาไปปักลงตี้ดินแล้วก็เพื่อที่จะปลูกต่อได้เลยนะเจ้า ฮากมันก็จะออกแบบนี้เลยเนาะ ง่ายๆเลยวิธีปลูก ประโยชน์ของต้นหูเสือนะเจ้า ยอดอ่อนเนี่ยใจ๊กิ๋นได้เลยนะเจ้า จิลาบจิก้อยได้เลย เพราะว่าหูเสือเนี่ยมีน้ำมันหอมระเหยสูงนะเจ้า จึงช่วยย่อยและก็ดับกลิ่นคาวเนี่ยได้ดีขนาดเลย กลิ่นหอมของใบหูเสือนะเจ้า จะคล้ายกับเครื่องเทศออริกาโนเนาะ ตี้ใจ๊โรยหน้าพิซซ่านะเจ้า ถ้าใผชอบกิ๋นก็สามารถนำใบหูเสือนะเจ้า มาตากหื้อแห้งสนิทในตี้ร่มนะเจ้า แล้วก็บดหื้อละเอียด เพียงเต้าอี้ก็สามารถนำมาใจ๊แตนออริกาโนได้เลยนะเจ้า ต้นนำมาต๋ำหรือว่ามาบดใจ๊ซักผ้าได้ ใจ๊สระผมได้นะเจ้า ใบสามารถทำมาเป๋นยานัตถ์ได้ เพราะว่ามีกลิ่นหอมเนาะ หรือว่าจะนำมาใส่ในยุ้งข้าวนะเจ้า เพื่อไล่แมลงก็ได้เนาะ สรรพคุณของหูเสือนะเจ้า ต้นและก็ใบนะเจ้า มีกลิ่นหอมฉุน รสเผ็ดร้อน มีสรรพคุณช่วยทำหื้อเจริญอาหารนะเจ้า ใบหูเสือมีสรรพคุณเป๋นยาบำรุงร่างกาย ตำรับยาบำรุงเลือดลมเนี่ย ระบุหื้อใจ๊รากหูเสือนะเจ้า นำมาต้มกับน้ำกิ๋น จะจ้วยรักษาเลือดลมหื้อเป๋นปกตินะเจ้า ต้นและก็ใบนะเจ้า นำมาคั้นเอาน้ำใจ๊หยอดหู จะจ้วยแก้ฝีในหู แก้ปวดหู แก้หูน้ำหนวกได้นะเจ้า จ้วยดับกลิ่นปากนะเจ้า แก้ปวดฟัน ป้องกันฟันผุ ด้วยก๋านนำรากหูเสือมาแจ้กับน้ำธรรมดา แล้วก็เอามากิ๋นหรือว่าอมบ่อยๆ นะเจ้า ใบนำมาขยี้ดมนะเจ้า จะจ้วยแก้อาก๋านหวัด คัดจมูกได้ จ้วยแก้โรคหอบหืดนะเจ้า แก้ไอเรื้อรัง ไอเจ็บคอ ต้นและก็ใบนำมาขยี้ใจ๊ทาต๊องเด็กได้นะเจ้า เพื่อลดอาก๋านต๊องอืดได้ ใบนำมาต้มกิ๋นนะเจ้า เป๋นยาแก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ แล้วก็ใบเอามาต้มกับน้ำ แล้วก็กิ๋นหลังคลอดนะเจ้า จะช่วยขับน้ำคาวปลาเนาะ แล้วก็ต้นใบนำมาขยี้นะเจ้า ใจ๊ปิดบาดแผลห้ามเลือดได้ จ้วยบำรุงน้ำนมหลังคลอดของสตรีนะเจ้า ใบนะเจ้า นำมาขยี้ทารักษาหิดเนาะ แล้วก็ใจ๊เป๋นยาพอกแก้แมงป่องต่อย ตะขาบกัดก็ได้นะเจ้า จ้วยรักษาอาก๋านบวม ใจ๊ต๋ำพอกแก้ปวดข้อนะเจ้า ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณนักขนาดเลย ปลูกก็ง่ายนะเจ้า ปลูกติดบ้านไว้ใจ๊กั๋นเลยนะเจ้าเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้เข้ามาผ่อมากอยกั๋นนะเจ้า ถ้าอยากใค่ผ่อหรือว่าหันสมุน